อ้าวฟังธรรมมินิ <laughs> ลูกชิ้นไว้ที่หลัง เนี่ยชีวิตเราก็ <coughs> มีความอยากผลักดันแบบเนี้ย ดูมินิเป็นตัวอย่าง ทุกครั้งที่เขามาก็จะวิ่งไปวิ่งมา วิ่งไปตามความอยากจิตใจเราก็เหมือนกันเลยไม่ไม่ต่างจากสัตว์ แต่เราเป็นสัตว์ที่ประเสริฐแล้วเรา รู้ว่าโหไอสิ่งที่มัน ผลักดันให้เราไปไม่ดีเนี่ย พอเราเป็นมนุษย์เรารู้ว่า มันไม่ดีเราไม่ไป แต่อันไหนที่มันผลักดันไปในทางที่ดีเราก็ พิจารณาแล้วก็เดินไปให้มันสุดเลย แต่จะเดินไปอย่างเดียวก็ไม่ได้ก็ต้องรู้จักพักบ้าง ไม่งั้นชีวิตเราก็จะเหน็ดเหนื่อยเหมือนกับการขับรถเนี่ยถ้าเรา ขับอย่างเดียวไม่เคยดูแลไม่เคยรักษาเลยก็จะทำให้รถมันพังไปต่อไม่ได้ไม่เติมน้ำมันเนี่ยมันก็เครื่องยนต์ก็ไม่มีอะไรเผาผลาญไม่มี พลังงานที่จะผลักดันไป เพราะฉะนั้นเราเดินทางเนี่ย ก็ให้มัน มีความ อยากเหมือนกันแต่เป็นอยากดีนะ แล้วก็ในความ ความไม่ดีเนี่ย ก็อยากได้นะ แต่ อยากให้มันหายไป <laughs> ไม่ใช่อยากให้ความไม่ดีอยู่อยากให้ความไม่ดีนั้นหายไปและอยากให้ความดีนั้นคงอยู่ แล้วอยากให้ความดี ที่มันไม่มีเนี่ย มีเพิ่มขึ้น พระเราหรือนักปฏิบัติเราก็ เบื้องต้นก็มีความอยากอยากจะพ้นทุกข์ด้วยกันทั้งนั้นไม่ว่าพระหรือว่าโยมแม้ว่าโยม อาจจะไม่ถนัดเข้าวัด แต่ก็ต้องการพ้นทุกข์เหมือนกันก็มีความอยาก แต่ทีนี้วิธีการที่จะพ้นจากความทุกข์ เราก็ ใช้วิธีไม่เหมือนกัน คนที่เขายังทุกข์อยู่ยังวนไปวนมาเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุขเพราะเขา คิดว่า อยากได้สิ่งนี้มาพอได้มาแล้วคิดว่า จะพ้นจากทุกข์พอได้มาปุ๊บก็อยากต่อไปอีก แต่ทางศาสนาพุทธเราเรา รู้แล้วว่า ไอ้ความอยากเนี่ย ไม่ได้นำมาซึ่งความพ้นทุกข์แต่เรารู้แล้วว่า เมื่อไรที่เราหยุดอยากเนี่ยเราจะพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง มี มีคำครูบาอาจารย์นะยังไม่เคยเล่าให้โยมพ่อโยมแม่ฟังเป็นคำครูบาอาจารย์ทางอีสานท่านบอก ท่านพูดไว้ ยอม หยุดเย็น สามคำนี้เคยได้ยินไหมโยมพ่อ
ยังเลย
ยอมหยุดเย็น
ยอมหยุด
ยอมนี่คืออะไรเราไม่รู้ท่านหมายความว่าอะไรแต่เราตีความว่าไอ้ยอมเนี่ยคือ ยอมรับตามความเป็นจริงในทุกสิ่งที่มันปรากฏขึ้นอารมณ์ทุกอย่างไม่ว่าจะดีใจเสียใจ สภาวะธรรมที่เป็นนามธรรมหรือว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นที่เป็นรูปธรรมก็ตามที่เราชอบใจไม่ชอบใจก็ตามเรายอมมัน เราไม่ไปดิ้นรนตามมันละ หยุดอะไรหยุดก็หยุด หยุดความอยากนั่นแหละ หยุดด้วยความรู้สึกตัวด้วยสติสมาธิและปัญญาเนี่ยรู้ทันมันแล้วมันก็จะหยุดเองพอมันหยุด จิตใจเราก็เย็นเพราะจิตใจเราไม่ดิ้นรนทะยานอยากอีกต่อไป แล้วเมื่อเราไม่ทะยานอยาก ชีวิตเราจะไม่ต้องเดินทางแล้ว ทุกวันนี้เรายังเดินทางไปนู่นไปนี่ พอ อยากไปเนี่ย มันก็ทะยานไปคิดว่าไปปุ๊บจะมีความสุขแต่พอไปถึงกลับมาว่า เฮ้ยวันนี้เหนื่อยเหลือเกินแต่ถ้าเราปฏิบัติภาวนาจนพ้นจากความทุกข์แล้วเนี่ย เราจะ ไม่ต้องเดินทาง แล้วก็พ้นจากวัฏฏะไม่ต้องเวียนวนเวียนเกิด เวียนทุกข์แบบนี้อีกต่อไปนะก็ขอให้จุดหมายของพวกเราที่เป็นชาวพุทธให้มุ่งหมายมุ่งมั่นตรงนี้ไปแล้วกัน วันหนึ่งเราจะ ไม่ต้องวนมาเกิดอีกต่อไป ยะถาวาริวหาปุราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยันธามณิโชติรโสยันธา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัมภโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ หาภิวานธนังสีลิสานิจังวุธาปจายิโนจันตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังอายุโทพลันโททีโรวันนาโทปฏิภาณโทสุขังสังฆาตาเมธาวีสุขังโสอธิคันจติอายุทัตวาพลังวันนาสุขังจะปฏิภาณโท ทีฆายุยาสวาโหติยาทายันทุปปัสสติติภวันตุสัมภมังคลังรังคันตุสัมภเทวตาสาภาพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต ภาวันตุสัมภมังคลังรังคันตุสัมภเทวตาสัมภธรรมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต ภาวันตุสัมภมังคลังรังคันตุสัมภเทวตาสัมภสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภาวันตุเต